เอ๊ะทำไมเขาชนะหลายทีแล้วทำไมเขายังไม่ได้ทานเค้กใช่ค่ะ
อ๋อยังไม่ได้เค้กสักที อ๋อ
ก็คือวันวันนั้นเราก็ถ่ายงานกันเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เหมือนในซีนก็คือว่าเป่ายิงฉุบกัน แล้วก็คนเป่าชนะก็คือจะได้ทานเค้กแต่ว่าผู้กำกับก็ยังอยากได้ภาพ
อ๋อ
อ่าแล้วก็ต้อง save เค้กด้วย เพราะว่าเค้กยังต้องใช้ถ่ายต่ออะไรเงี้ยค่ะ เอ๊ะทำไมเขาชนะหลายทีแล้วทำไมเขายังไม่ได้ทานเค้กใช่ค่ะ
อ๋อยังไม่ได้เค้กสักที อ๋อถ้าในในคลิปนี้เราจะเห็นได้เลยว่าน้องเกลรู้รู้จักที่จะหนึ่งก็คือยับยั้งชั่งใจตัวเองนะครับ ก็คือกติกามันมีอะไรเค้กวางอยู่ตรงหน้าน่ากินด้วย แต่ไม่คว้ามากินทันทีนะครับ อีกอันนึงนะฮะที่เป็น basic สำคัญของ อี เอฟ ที่เราเห็นก็คือความยืดหยุ่นนะฮะพอไม่ได้กินในตาแรกนะครับเขาก็รู้ว่าอ่ะรออีกนิดอ่ะเล่นอีกครั้งหนึ่งอ่ะเพราะคุณแม่บอกนะครับเดี๋ยวก็น่าจะได้กินกว่าที่จะได้กินเค้กแต่เขาก็ไม่โวยวายออกมาซะก่อนนะฮะลักษณะอย่างนี้ก็คือเป็นสอง basic สำคัญเลยของ อี เอฟ นะครับที่เราเรียกว่าการยับยั้งชั่งใจและความยืดหยุ่นทางความคิด
สุดท้ายก็ต้องให้กินนะคะ
เอนฟาโกรเอนฟาเกล